เราอยู่ในวงการตั้งแต่ 17อะเราเลยโตมากับความที่เป็นคนบันเทิง เป็นคนของประชาชน เราเป็นคนของประชาชนแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
ความที่เราเป็นคนที่หน้าตาดี พ่อแม่ให้มาเนี่ยค่านิยมในสมัยเรียนก็แน่นอนคนที่สวย แต่พอโตขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยภายในของคนที่คนชมว่าสวย ผู้หญิงที่เป็นนางแบบชั้นนำภายใต้จิตใจของคนคนนั้นเนี่ยความมั่นว่าฉันสวยมันสักเท่าไหร่
วูดี้เชื่อไหมไอเป็นคนไม่มี self esteem เลย คนมักจะคิดไปว่า อุ้ยสวย มั่นใจ พร้อมเธอมีทุกอย่างจะมีปัญหาอะไร แต่มันมากับการตัดสินจากคนภายนอกตลอดเวลา มันเลยทำให้ไอโตมา แล้วก็เอาคุณค่าของตัวเอง ไปพ่วงกับความยอมรับจากคนอื่น เราเอาตัวเองเข้าไปใส่งานเยอะมาก เราอยากจะทำอันนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุด เราต้องการให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราทำบวกกับลูกสองคน อาการของซินดี้คือปิดสวิตช์สมองไม่ได้อะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ ปิดสวิตช์ความวุ่นวายเพื่อชาร์จแบตให้ร่างกาย Woody ขอแนะนำ Sleep D สเปรย์จาก Essential Oil ธรรมชาติเกรดพรีเมียม ช่วยปรับความรู้สึกและก็อารมณ์ให้ผ่อนคลาย ลดความกังวลให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ที่ยกระดับการนอนให้เหมือนได้นอนในโรงแรม 5 ดาว เข้าไปดูได้ที่ Line @Wando Thailand
Hi. Oh.
จริงๆเรารู้จักกันมา30 ปี
Do you remember the first interview that you did with me? I do.
จะบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับเพราะถ้าเกิดใครดูคอนเทนต์นี้จะได้หลายเรื่องมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองกับสภาวะที่งานหนักมากจนอาจจะเกิดความเครียดความกังวลแล้วก็นำพาไปสู่ปัญหาทางจิตเวชที่มันอาจจะป้องกันได้ มันจะมีเรื่องของการดูแลครอบครัวนะครับในการเป็นแม่ที่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยเด็กเจนเด็กอัลฟาหรือว่าเด็กเจน Z เนี่ยก็จะมีการใช้ชีวิตไม่เหมือนกับเราแล้วเราจะ manage มันยังไงแล้วถ้าเกิดเรามีลูกทั้งชายและหญิงเราจะ balance ตรงนี้มายังไงรวมไปถึงเรื่องของการสร้างพลังให้กับตัวเองจากการได้มีโอกาสติดตามบุคคลระดับโลกแบบตัวต่อตัวแทนที่เราจะบินไปทั่วโลกแล้วก็ไปนั่งฟังคนระดับโลกแล้วก็ราคาเป็นล้านต่อคนแต่กลับกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะอยู่ต่อหน้าคนระดับโลกเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่มันจะเกิดขึ้นในราคาเพียงแค่ไม่กี่บาททั้งหมดนี้เราจะคุยกับซินดี้ความที่เราเป็นคนที่หน้าตาดีพ่อแม่ให้มาเนี่ยค่านิยมในสมัยเรียนก็แน่นอนคนที่สวยสวยนู้นสวยนู้นสวยนู้นสวย แต่พอโตขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยภายในของคนที่คนชมว่าสวย เป็นนางงาม เป็นผู้หญิงที่เป็นนางแบบชั้นนำภายใต้จิตใจของคนคนนั้นเนี่ย ความมั่นว่าฉันสวยมันสักเท่าไหร่
วูดี้เชื่อไหม I เป็นคนไม่มี self esteem เลย หมายความว่าเมื่อก่อนนะ จริง ๆ แล้วทุกวันนี้ I'm still working on maintaining แล้วก็เตือนตัวเองว่า I'm worth it, I'm worthy ซึ่งคนมักจะคิดไปว่า อุ้ยสวย มั่นใจ พร้อมเธอมีทุกอย่างมีจะมีปัญหาอะไร
อืม
แต่มันมากับการตัดสินจากคนภายนอกตลอดเวลาและด้วยความที่
อืม
I เป็น perfectionist
อืม
I โตมากับคุณพ่อที่ค่อนข้าง expect เยอะ คุณแม่ที่แบบทุกอย่างต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาคาดหวังอะ่ะ
อืม
มันเลยทำให้ I โตมา แล้วก็เอาคุณค่าของตัวเองไปพ่วงกับความยอมรับจากคนอื่น
อืม
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆ I ก็ไปประกวด
อืม
ซึ่งในอายุ 17 ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังค้นหาตัวเองกำลังที่จะต้องแบบเรียนรู้จักตัวเองเนี่ย เราอยู่ดีๆ ก็ต้องแบบไปอยู่บนแท่น
อืม
ถือคทาใส่มงกุฎ represent ประเทศ
อืม
มันก็ยิ่งแบบ
อืม
คิดดูดิ I แบบ ตอนนั้น I ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอเวลาผ่านไป แล้วพอ I เริ่มโตขึ้น I ก็เข้าใจว่า โอ้จริง ๆ แล้วเนี่ย I ไม่มั่นใจเลย
เออ
ไม่มั่นใจเลย and it's only recently ที่ I รู้สึกว่าเรารู้แล้วแหละว่าความมั่นใจจริงๆ
เออ เออ
คุณค่าของตัวเองจริง ๆมันอยู่ตรงไหน
อืม ก่อนจะมาถึงวันนี้ที่เริ่มเห็นคุณค่าที่มันชัดขึ้นแล้ว ตอนที่ไม่เห็นคุณค่าเนี่ย มันรู้สึกย้อนแย้งขนาดไหน เล่าให้ฟังได้ไหม
มันจะนำไปสู่พฤติกรรมต่างๆ ที่เราทำเพื่อที่จะได้คำชมจากคนอื่น
อืม
เช่น whatever เป็น the life of the party หรือว่าเป็นคนที่ใครให้ทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันก็เป็นพฤติกรรมที่มันไม่ได้ healthy เท่าไหร่ หรือแบบ
อืม
ไม่ได้ดูแลตัวเองอะเราให้ทุกคนเป็นคนที่แบบ
เออ
important มากกว่าเรา
เออ ซึ่งวันเนี้ยแล้วก็มาค้นพบว่าตัวเองเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง มันเริ่มเห็นจากอะไร แล้วมันเริ่มเปลี่ยนยังไง มันมีอะไรเกิดขึ้นที่สามารถแชร์ได้ว่าเริ่มมองเห็นละว่าไอ้ที่ฉันใช้ชีวิตผ่านมาเนี่ย ฉันอาจจะยังไม่ให้คุณค่ากับตัวเอง
ซินดี้ว่าแต่สิ่งที่เปลี่ยนที่สุดคือตอนมีลูก
อืม
เออพออยู่ดีๆ แล้วเราเป็นแบบคนที่ต้องมา take care แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น เราก็เลยรู้เลยว่า
อืม
งั้นเราก็ต้อง
อืม
<laughs> do some work, <laughs> I better get this right เพราะว่า
<laughs> เออ เออเออ
เราไม่อยากให้ทั้งลูกสาวกับลูกชายต้องเจอในสิ่งที่หรือว่าไม่รู้ว่าคุณค่าของเขาอยู่ตรงไหนก็เลยรู้สึกเริ่มเปลี่ยนเริ่มหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นเกี่ยวกับ self development เริ่มค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงของซินดี้คือใคร
อืม อืม อืม
ไม่ใช่กับสิ่งที่คนอื่นเขาได้ตั้งเอาไว้
อืม
หรือแม้แต่เราอยู่ในวงการตั้งแต่
อืม
17อะ
อืม
actually even More I did my first commercial 13 อย่างเงี้ยเราเลยโตมากับความที่เป็นคนบันเทิง
ใช่ อืม
เป็นคนของประชาชน
เออ เออ
เราเป็นคนของประชาชนแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง yeah so คิดว่ามันก็เริ่มจากตอนมีลูก
เออ
แล้วก็พอเราเริ่มมาทำสิ่งที่มันมากกว่าแค่งานในวงการ
อืม
เช่น Don't Tell Me How to Dress เริ่มมาเป็นแบบ
อืม
advocate เรื่อง women's rights เราทำ
อืม
อื่น ๆ ที่มันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากขึ้น
อืมตัวซินดี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาถามเรื่องนี้เนาะ
อืม
มันทำงานหนักมาก
อือฮึ
จนกระทั่งไม่รู้ตัวว่าตัวเอง รับความกดดันความเครียดแล้วหลายคนที่ติดตามชมอยู่ถ้าเป็นอยู่คอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เราตั้งใจทำให้ทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการแชร์นะครับ คือบางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันไถล ลงไปกับการงานโอ้โหจนไม่รู้มารู้ตัวอีกทีคือมันหายใจไม่ออก
ใช่ อืม
มันคือ มันจะจมน้ำมันคือขุดตัวเองออกมาจากหลุมไม่ได้ของซินดี้มันเป็นแบบไหน
ใช่ ก็แบบนั้นเลย you อธิบายได้ดีมาก
อืม
เราเหมือนเราไหลลงไปในหลุม ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งเหตุการณ์อันใดที่ชัดเจนมันเกิดอะไรขึ้น I ไม่สามารถที่จะบอกได้
อืม
มันมาจากหลาย ๆ อย่าง น่าจะเป็นช่วงที่ทำแคมเปญแต่มันก็ไม่ได้มาจากความเครียดของการกดดันจะอะไร แต่ว่าด้วยความที่ เราเอาตัวเองเข้าไปใส่งานเยอะมาก เราอยากจะทำอันนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุด เราต้องการให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราทำบวกกับลูกสองคน
อืม
น่าจะช่วงโควิดด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยแบบ everything at once แล้วอาการของซินดี้คือ เหมือนแบบปิดสวิตช์สมองไม่ได้อะ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า มันไอ้ย้ำคิดย้ำทำอะ obsessive compulsive thought คือมัน
อืม อืม
intrusive thought ตลอดเวลาวูดี้มันเหนื่อยมากขนาดอาบน้ำยังแบบไม่รู้จะหยุดมันยังไงอะมันคิดนู่นคิดนี่แล้วมันมาแบบมันหลากหลายมากเลย
อืม ยังไง
มันจะเป็นแบบวันนี้ต้องทำอะไร
อืม
อาหารเช้าต้องกินอะไรให้ลูกทานอะไร อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องใส่เสื้อสีแดง เสื้อสีแดงเราจะซื้อจากร้านไหน เอ้ยหรือว่าสั่งใน IG อุ้ยตายแล้วมันแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันไป <laughs> ไปแบบเรื่อยๆเลย
ตื่นมาแล้วมันมาเลยป่ะ
มาเลย สิ่งแรกที่คิดทุกเช้าคือ
อืม
ฉันต้องทำอะไรวันนี้
เออ
บางคนอาจจะแบบเฮ้ยดีจังเลย you so productive แบบว่าตื่นมาแล้วทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเร็วมาก
เออ เออ
แต่บางทีเรา มันไม่ sustainable อะแล้วมันก็ไม่ได้
อืม
healthy ที่จะแบบ on ตลอดอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม และการที่อยู่ในโหมดเหมือนจะแพนิคตลอดเวลาเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างกับตัวเอง
ส่งผลให้เรา react โดยที่ไม่คิดก่อน
อืม
หลาย ๆ ครั้งเนี่ย และถ้าเราอยู่ในโหมดนั้น สมมติว่าลูกเข้ามามามีอย่างเงี้ยปุ๊บ เราก็จะตอบไปหรือจะ react โดยที่เรายังไม่ได้ฟังเขาเลยว่าเขาต้องการอะไร
อืม
บางครั้งเขาไม่ต้องการให้เรา fix problem
อืม
เขาแค่อยากจะบ่นให้ฟัง แต่ด้วยเราที่เราอยู่ในโหมดที่แบบ
อืม
need to fix it need to แบบจัดการทุกสิ่งอย่างเนี่ย
อืม
เราก็จะกลายเป็นคุณแม่จอมไอ้นี่หรือว่าคุณภรรยาเจ้าที่เจ้าการหรือว่าเจ้านายที่แบบสั่งสั่งสั่งซึ่งเรา
อืม อืม
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแต่พอเราไม่ได้ดูแลตัวเองหรือเราไม่ได้
อืม
มีความ mindful หรือว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันเลยกลายเป็นแบบ react ซึ่งเราไม่ควร
อืม
react แบบนั้นเราควรที่ respond
อืม
มันไม่เหมือนกัน ก็เลยรู้ แต่ว่าตอนนั้นคือถึงขั้นแบบ คิดนะว่าอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์
อืม
แต่เราก็เป็นคนกลัวหมออีก
กลัวว่า
กลัวว่าจะโดนวินิจฉัยในสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้ถึงใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็กลัวที่จะกินยา
อืม อืม
คือเป็นคนที่แบบ อ่ะขอลองหาวิธีกับตัวเองก่อน เรารู้แล้วแหละว่าอันเนี้ยไม่ปกติแล้ว
อืม
ก็พยายามหา article อ่านหนังสือที่มันแบบเรื่องแบบ obsessive thought ก็ค้นพบหลากหลาย modality ที่มันก็ช่วยเราได้ แต่มันไม่ใช่ว่าทำแล้วจบหายไป
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ต้องเหมือนแบบทำเรื่อยๆ
แล้วก็มีการ test ลองดู
ใช่
แล้วอันไหน work ก็ไปต่อซึ่งบางอันมัน work ไปสักพักมันก็ไม่ work ละก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม
ทีเนี้ยเท่าที่เรารู้จักกันเนี่ยซินดี้เป็นคนที่ศึกษาเยอะมากอ่านเยอะเสพเยอะแล้วก็ดูเยอะเพราะว่าอะไรก็ตามที่เรา
อืม อืม
คือเวลาเราได้มีโอกาสคุยกัน คือสมัยก่อนเราก็อาจจะคุยกันเรื่องคนโน้นคนนี้แต่ทุกวันนี้ก็คือคุยเรื่องปมของชีวิตตัวเอง
อืม อืม
ว่าเราจะก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ได้ยังไงแล้วก็เราไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือซินดี้จะเสพคอนเทนต์จากบุคคลที่เรียกว่าเป็นตัวจริงเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรัก
<laughs> ค่ะ <chuckles> ใช่ อืม อืม อืม
เนี่ยแล้วก็ดูรายการที่มัน สร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังแล้วก็ทำให้แบบมันมี
อืม
growth mindset ตลอดเวลา
ใช่
รวมไปถึงเรื่องการสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจัดการกับตัวเองได้ความวนอยู่ในหัวหรืออาการจิตเวชต่างๆมันก็จะค่อยๆลดลงหรือว่าอาจจะจางหายไปแล้วมันก็เป็นแบบนี้ก็คือเรียนรู้แบบไม่มีวันหยุดนิ่งใช่ไหมแล้วเราต้องยอมรับว่าเรามี
อืม ใช่ใช่
expert ชาวไทยไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เก่งมากคือเราดูคอนเทนต์ของเขาเยอะมาก แต่ในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่าในระดับโลกเนี่ยมันก็มีชุดความคิดหลากหลายรูปแบบยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการเข้าวัดเป็นเรื่องที่โอเคดีสุดแต่สำหรับบางคนทำไมฉันไม่โอเคกับวัดหรือว่ามองว่าเป็นศาสนาจนกระทั่งไม่ได้เข้าถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมซึ่งก็ไม่ใช่ศาสนาเลยแต่ถ้าเกิดแต่พอไปศึกษาจากผู้อื่นกลายเป็นว่า
อืม อืม
ชุดความคิดของเขามันอาจจะปรุงในรูปแบบอื่นที่มันอาจจะย่อยง่ายขึ้นเพราะอย่างวู้ดดี้ก็คือเราเสพได้ทุกอย่างเลยที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราแต่เราก็จะเห็นว่ามีคนชั้นนำระดับโลกที่ออกหนังสือ
อืม อืม ใช่
ทำคอนเทนต์ทำรายการและซินดี้ก็ได้มีโอกาสติดตามลองเล่าให้ฟังสิว่ามันมีหัวข้อไหนบ้างที่อยู่สนใจคือรู้ว่ามันมีเรื่อง
อืม
manifest ซึ่งคนไทยอินมาก
นี่กำลังจะบอกว่าใช่
คนไทยอินมากมันมีเรื่องของการเป็นผู้นำ
อ่าฮะ
ที่ดี
ใช่
มันมีเรื่องของความสัมพันธ์คือเห็น you อินหลายๆคนใช่ไหมยกตัวอย่างว่า
ใช่ใช่
you ไปติดตามของใครแล้ว you เห็นอะไรบ้าง
ตอนเนี้ยอยู่บอกเรื่อง manifest จริง ๆ แล้วนี่ก็เพิ่งซื้อหนังสือมาอ่าน คือเราเป็นคนที่ชอบ
คนพูดถึงเยอะมากนะ
แต่มัน work จริงๆวูดดี้เชื่อไหม
แต่คนก็บอกว่าจริงเหรอตอแหลปะวะ manifest แบบว่าแค่จินตนาการก็เกิดขึ้นเหรอวะอะไรเงี้ย
ที่ลูกสาวดิฉันได้เหรียญเงินที่Thailand National Swim Championship รู้ไหมวันตอนนั้นอะซินดี้กำลังกำหิน manifest อยู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ซึ่ง
บอกทุกคนสิว่า manifest เท่าที่คนเข้าใจคืออะไรและในความเป็นจริงถ้าอธิบายให้นิยามลึกซึ้งจริงๆให้เห็นภาพมันคืออะไร
มันคือการตั้งเป้าว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ซึ่งมันเป็นอะไรก็ได้
อืม
อยากจะได้บ้านในฝัน อยากจะได้อาชีพในฝัน อยากจะได้ความรัก
อืม แต่ต้องลงมือทำ
แล้วก็อยากจะได้ลูกสาวได้เหรียญอ่ะ
เออ
เราก็ต้องเห็นมันชัดเจนก่อนเห็นมันชัดเจนเลยว่านี่คือสิ่งและเราก็จะเรียกว่าภาวนาก็ได้
ภาพต้องชัดอืม
หรือจะแค่แบบดึงพลังบวกแล้วก็ส่งมันออกไป
อืม อืม
ดิฉันซื้อหินมาด้วยค่ะแล้วฉันก็กำไว้อะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์คือได้
เออ โอ้
แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ใช่แบบแค่พลังวิเศษใช่ไหมคะ
อืม
มันต้องเหมือนไปปฏิบัติ มันก็จะมีขั้นตอนของการทำ
อืม
มันเป็นเหมือน habit ที่เราต้องทำเรื่อยๆซึ่งที่เชื่อแต่ยังถือว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่กำลังอยากจะเรียนรู้ตรงนี้มากขึ้น
อืม ใช่ มันมีหนังสือดังมากระดับโลกที่คนเขาอ่านกันชื่อว่า Seven Laws of Manifestation ของ Roxy Nafusi ซึ่งขายดีมากออกมาหลายปีแล้ว
อืม
แล้วคนก็ติดตามมันจะมี 7 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ detail เนี่ยเดี๋ยวไป Google หากันเองหรือว่า search หากันเอง
เล่มนี้เหรอคะ
อุ้ย <laughs>
<laughs> เล่มนี้เหรอคะ
คุณแม่
ก็บอกแล้วไง
คุณแม่
ว่าฉันทำการบ้านจริงจัง <laughs> Seven steps to living your best life
เออ
นี่ แต่มันจะดีไปกว่านี้หรือเปล่า
อะ เอออะอะเออจริงๆอ่ะทุกคนอยากเจอ
ถ้าเรา ได้เจอเขา
Roxy Nafusi ถามว่าทำไมชื่อผู้หญิงคนเนี้ยชื่อพิเศษยังไง
ถ้าอยู่ไปดู IG นางนางก็จะบอกวิเป็นเหมือนเป็น
เออ
fitness influencer คือสวยมากหุ่นดีเวอร์
เออ เออ
แต่เรื่องราวชีวิตของเธอคือน่าสนใจมาก
อืม
แค่ไม่กี่ปีที่แล้ว นางคือแบบต้องหนีมาเมืองไทยรู้ปะ นางหนีมาเมืองไทยที่จะมาเรียนโยคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง
Teacher Training
โยคะชีบอกว่าอะไรก็ได้ที่จะมาเรียนโยคะ เพราะว่าตอนนั้นชีติดยาชีแบบปาร์ตี้หนักทุกอย่าง
ติดโคกใช่ไอเห็นเออ
แล้ว
แต่ไม่รู้เป็นเมืองไทย
อยู่เมืองไทย
ชีบอกว่าไปที่ประเทศหนึ่งแล้วก็บอกว่าที่ไหนวะ
ปัดเมืองไทยเมืองไทย
โอ
นี่อยู่ในหนังสือเพิ่งอ่าน
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเสร็จแล้วชีก็แบบอ่ะเอามาอยู่ที่นี่เดือนหนึ่งคิดว่าแบบโอเค ฉันโอเคแล้วฉันจะกลับไปภายใน
เออ
24 ชั่วโมงในการลงที่ลอนดอน
เออ
กลับไปแล้วปาร์ตี้กลับไปเหมือนเดิม
เออ
ชีก็แบบไม่ไหวแล้ว นี่คือไม่โอเค เพื่อนนางก็แบบว่าส่งพอดแคสต์ไปให้นาง you ชีวิต you พังมากๆ you ลองเรียน ฟังอันนี้หน่อยเกี่ยวกับ manifest ชีก็แบบอะไรก็ได้อะไปทำเล็บฟัง
อืม
manifest ชีก็แบบว่าเริ่มแบบอินกับมันมาก แล้วก็ศึกษาอย่างจริงจัง
อืม
และนางก็ manifest บอกว่าอันสิ่งแรกคือฉันอยากได้ผัว
อืมอืม
Unconditional love
อืม
เชื่อไหมแบบภายในไม่กี่เดือน เจอผู้ชายคนหนึ่งมีลูก แล้วก็ลูกคลอดออกมา
อืม
วันเดียว to the year
อืม
ที่ชีแบบเริ่มทำ manifest เออ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นชีก็เขียนหนังสือตอนนี้แบบ bestseller ทั่วโลก
เออ เออแล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยแล้วเขาออกรายการแล้วคนก็ดูคลิปของเขาเยอะมาก แต่คนที่บอกว่าได้ผลลัพธ์จริงๆคือคนที่ได้ไปงานคือเห็นเขาตัวต่อตัวหมายถึงว่า ได้เจอเขาอะเออแล้วก็ได้ฟังเขาพูดอย่างเงี้ยนี่คือคนหนึ่งที่วูดดี้กับซินดี้อยากเจอมากในชีวิต
ถูก ใช่
อีกคนหนึ่งที่ซินดี้แบบพูดถึงเสมอครั้งก็คือดรชิฟาลี
ที่กำลังจะบอกดรชิฟาลีเป็นแบบ
เออ
ตอนนี้โอปราได้บอกให้ชีเป็น
เป็น
top parenting coach in the world แล้วนะ
แปลเป็นไทยคือ
โค้ชสำหรับพ่อแม่สำหรับผู้ปกครองที่แบบโด่งดังที่สุดในโลกที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก
เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นยังไงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกแม่กับลูกลูกกับลูกพ่อกับแม่คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของครอบครัวและคนรักเนี่ยคน เรามักจะเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่ปัญหาใช่โอ้โห
ขอเลย ใครที่มีลูกน้อยอยู่ในการดูแลสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ you ต้อง fix ตัวเองก่อนเพราะ
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่ลูกลูกไม่ผิด
เออ เออ
สิ่งที่ผิดที่แบบว่าวันนี้ถ้ามีปัญหาอะไร you ต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่า you เป็นอะไรหรือเปล่า you กำลังแบบเอา trauma ที่คุณได้รับมาจากพ่อแม่ของคุณอีกทีไปใส่ลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพ่อแม่ค่ะทุกคนโดยเฉพาะในเอเชีย
อืม อืม
เราไม่ได้เป็นคนที่จะต้อง control ลูก
อืม
หมายความว่าเราก็ต้องสอนให้เขานู่นนี่นั่นแต่เราไม่สามารถที่จะทำให้เขาเป็นเหมือนเราได้แล้วไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเขาต้องเป็นของตัวของตัวเองเราควรจะรับฟังเขาเราควรจะให้เกียรติเขาเราควรจะขอโทษเขาด้วยซ้ำถ้าเกิดวันไหนที่เราแบบเกินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 และนี่คือสิ่งที่ได้จากดรชิฟาลีด้วยส่วนหนึ่ง
เขาจะมีข้อคิดเขาจะมีวิธีพูดที่มันแบบโอ้ ดีมากเราจะได้เรียนรู้วิธีการไม่ใช่แค่ลูกหรอกแต่เป็นการความสัมพันธ์ในทุกๆรูปแบบ
อืม อืม นี่ก็เป็นอีกฝันอีกอันหนึ่งของพวกเราก็คืออยากจะได้มีโอกาสเจอตัวดรชิฟาลีแล้วก็ได้ฟังเขาคุยสักชั่วโมงหนึ่งเกี่ยวกับวิธีการดูแลมันเหมือนกับแค่เราไปอยู่ในระยะไม่ห่างจากเขาแบบตัวเป็นๆอ่ะมันจะได้รับพลังมหาศาลมาก
ใช่ และวูดดี้อยากเจอใครบ้าง
คนหนึ่งที่อยากเจอในชีวิตเพื่อเราอ่านหนังสือของเขาอ่ะก็คือนักสัมภาษณ์ระดับโลกตอนนี้แถวหน้าเลยก็คือสตีเวนบาร์ตเลตสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำ
อืม
talk เนี่ยมันก็จะเป็น talk เกี่ยวกับดาราเกี่ยวกับชีวิตแต่ตอนนี้คนให้ความสนใจเรื่องของการดูแลร่างกาย
อืม
mindset แนวคิด
อืมอืมอืม
ซึ่งพิธีกรคนนี้เนี่ยสามารถ เจาะตลาดได้ทั้งโลกและคนอยากจะพัฒนาตัวเองหลังโควิดไม่คนไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องที่มันไร้สาระหรืออะไรที่มันบันเทิง
ใช่ใช่
คนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นรายการของเขาเนี่ย Diary of CEO มันดังมากถึงขั้นที่เขาออกหนังสือแล้วก็เดินสายในการพูดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เขาตกผลึก จากการสัมภาษณ์คนมากมายและการเป็นภาวะผู้นำเขาเป็นบุคคลที่น่าจับตามองที่สุดในประเทศอังกฤษนะตอนนี้เป็นคนอังกฤษที่ดังระดับโลก
ใช่ อืม อืม
แล้วเราก็อยากจะเจอเขาเหมือนกันก็คือจะบอกว่าวูดดี้กับซินดี้แชร์เรื่องนี้แล้วเผอิญเมื่อไม่นานมานี้ประมาณปีที่แล้วเราก็บอกว่ามันจะดีไหมถ้าเกิดว่ามีคนอย่างร็อกซี่คนอย่างดรชิวาลีสตีเวนและอีกหลายคนที่เราชอบมีสัตว์คูรุมีใครอีกนะที่เราชอบ
อืม ยูวอลโนอาฮารารีเจ้าของหนังสือ Sapiens คือแบบตำนานมาก
ยูบอลฮา เซเพียนที่คนอ่านทั้งโลกอะไรเงี้ยแล้วก็มี
ใช่วิลบาวเดน
ทั้งเขาก็คือ
เขาก็คือคนที่มาเริ่มcomplaint free world คือทุกวันนี้ที่เราบ่นกันเนี่ยรู้ไหมว่าการความบ่นที่เราพูดออกไปมันมี
เออ เออ เออ
energy นะมันเหมือน
เออ
manifest อะ
เออเออ
พอเราบ่นออกไปปุ๊บมันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบดึงทุกคนกลับมาแล้วเราจะมาตั้งเป้าว่าเราจะไม่บ่นกันในหนึ่งวันคุณบ่นกี่ครั้ง
บทเยอะเออ เออ เป็นร้อยแล้วไม่รู้ตัวแล้วบ่นในหัวด้วยนะ
<laughs> ใช่ไหม แล้วไม่รู้ตัว
แล้วบ่นในหัวด้วย
นี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะแบบอ่ะหยุดเรายังไม่ต้องพูดถึงอะไรเลยเราหยุดบ่นก่อนเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ทีมไซมอนซีเน็กไซมอนซีเน็กก็เป็นอีกหนึ่ง
เออ
คนที่สร้าง leader แต่ว่าด้วย
อืม
mindset ว่าเราไม่ต้องเป็น
อืม
คนเดินหน้า แต่เราคอยต้อนทีมของเรามาจากข้างหลัง
อืมอืม
มันมีการปลูกฝัง leader ที่หลากหลายรูปแบบที่คนอาจจะยังไม่นึกถึง
อืมอืม อืม ที่เราตื่นเต้นกันมากแล้วแบบ เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วเราก็อยากแชร์ในคอนเทนต์วันนี้ก็คือว่า ในปีนี้เนี่ยเราจะได้มีโอกาสไปงานหนึ่งซึ่งรวบรวมคนที่พูดมาทั้งหมด
อืม
แล้วก็อีกหลายสิบชีวิตด้วยกัน
อืม
ที่งานนี้เขาบอกว่ามันเป็นงานที่เราจะได้ฟังพวกเขาเหล่านี้จริงๆในเมืองไทย เป็นครั้งแรกที่คนเหล่านี้จะบินมาเมืองไทยแล้วก็ให้เวลาแบบ2วันเต็ม
2 วันเต็มใช่
กับ ทุกคนที่ให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาตนเองพัฒนาความสัมพันธ์พัฒนา mindset หรือว่าพลังงานในตัวหรือบางเรื่องที่เราไม่รู้ตัวว่ามันสามารถจัดการได้
อืม อืม
ว่าง่ายคือเขาจะมีการเชิญคนระดับโลกเนี่ย มาไว้ในที่เดียวในพารากอนฮอลล์
อือฮึ
2วันเต็มและงานมันไม่ใช่ไปนั่งฟังง่วงเหงาหาวนอนไม่อะ
<laughs> I know.
มันจะแบบโอ้โหมันจะแบบลุกขึ้นมาแบบ ร้องเต้นโน่นนี่คือมัน
มันคล้ายๆ festival Woody มันจะเป็น
เออเออ
playground เลยซึ่ง
เออสนามเด็กเล่นใช่ไหม
สนามเด็กเล่นเบื่อเบื่อคุณก็ไปยืด
เออ
มันจะมีโยคะที่มีโยLED
เออ
mapping มี ecstatic dance
เออ sound healing โน่นนี่นั่น
มี monk มาเล่นดีเจนู่นนี่นั่น
พระเล่นดีเจโอ้โห
ใช่ค่ะ
มันหลากหลายมากแล้วมันเข้ากับทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณดูคอนเทนต์เนี่ย
อืม
แล้วคุณรู้จักกับคนที่เราเพิ่งพูดถึงหรือฟังแล้วรู้สึกว่าฉันอยากฟังหรือฉันอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยจะบอกว่า Woody กับซินดี้ขอแนะนำเลยนะครับงานชื่อว่า Dragonfly Summit ซึ่งปีนี้ของเขาเป็นธีมชื่อว่า Heal Heal หมายความว่า
Harmony Empower Acceptance Love
อืม
จุดเริ่มต้นของการ heal ตัวเองก็ต้อง accept ตัวเองก่อน
อืม อืม
แล้วก็ empower love แล้วทุกอย่างก็จะมากลมกลืนผสมผสานด้วยความว่า harmony เออ
อืม เออ เออ
ไปเฮ้ยเลิศมาก
คนลุกคนลุกคนลุกจะบอกว่าเราคุยกันว่าเอ้ยแล้วคนไทยเพื่อนพวกวูดดี้เยอะมากก็คือพี่น้องชาวไทยเนี่ยแหละที่เขาติดตามคอนเทนต์เมืองนอกเขาอ่านหนังสือแปลหรือคอนเทนต์แปลเขาก็แบบแล้วจะฟังรู้เรื่องเขามีล่ามแปลสด
อืม headset ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็น headset ไปใครที่อยาก
ซื้อบัตรแล้วก็จะมีแล้วก็มีหูจ่ายหูฟังเพิ่มไม่กี่บาทแล้วก็นั่งฟังก็คือสดเลยเขาพูดภาษาอังกฤษอยู่ภาษาไทยก็แปลในหัว
เออ โอ
ถึงบอกว่างานนี้ไม่ใช่เข้าถึงยากหรอกก็เป็นงานที่แบบต้องมีความรู้เยอะไม่ใช่แค่ใช้ใจอย่างเดียว
้ อืม
ในการไปเพราะเนื้อหาง่ายโคตร
นอกจากนี้มีบาซาร์มี Marketplace เบื่อเบื่อก็ไปช็อปได้
ช้อปปิ้ง
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่จะไปงานเนี้ย opportunity ที่เราจะเจอคนที่หลากหลายแต่มี mindset เดียวกัน
อืม
อันนี้มันหาได้ยากนะวูดี้จริงๆ
อืม บัตรมันมีแค่ไม่กี่ร้อยใบแล้วจะบอกว่าโอกาสหายากมากจะเป็นงานที่วูดดี้กับซินดี้ไม่มีวันพลาดและรู้สึกว่าแค่ไปงานเนี้ยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับก็อยากจะเชื้อเชิญทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้ถ้าคุณดูคอนเทนต์เนี้ย มาถึงจุดๆเนี้ยแปลว่าเฮ้ยมันโดนคุณแล้วแต่วูดดี้กับซินดี้มีข่าวดีเพราะคุยกับทางผู้จัดนะครับ
ใช่ใช่
Dragonfly Summit เนี่ยที่จะเกิดขึ้น 22-23 ตุลาคมที่พารากอน
ตุลา
เขามีส่วนลด ให้กับคนที่ติดตามคอนเทนต์นี้ รายละเอียดอยู่ใต้จอในขณะนี้ แล้วก็ปะไว้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์แล้วเข้าไปดูได้นะครับ มันมีจำนวนจำกัดดังนั้น หวังว่าจะได้เจอทุกคนในงานนี้ซินดี้ตื่นเต้นมากที่สุดเกี่ยวกับงานนี้คืออะไร
คิดว่า energy ซินดี้อยากจะไปสัมผัสกับ energy เวลาเราคนรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็น festival หรืออยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์อย่างเงี้ยเราจะสัมผัสได้ถึงพลัง อันเนี้ยพอเข้าไปอยากจะสัมผัสตรงนั้น
นี่คืองานที่สุดของสายพลังงาน
อืม
สายปรับ mindset สายจิตวิญญาณ
อืม
มาหมดเพราะยังมีสัตว์กูรูอ๋อลืมไปสัตว์กูรู
wellness
ก็คือตอนนี้สัตว์กูรูดังมากในหมู่วัยรุ่นทั่วโลก
ใช่เด็ก15ยังรู้จัก็เลย
ที่เป นนักเทศน์ไม่ใช่นักบวชด้วยเป็น speaker เป็นนักเทศน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็น mystic
เป็น influencer เออ
ก็คือคนที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณชาวอินเดีย
เออ
ที่เด็กชอบมากเพราะว่าเขาสอนอะไรที่มัน ง่าย
เขาเป็น rock star he's a spiritual rock star
ใช่เขาเป็น rock star แล้วก็จะมาโผล่ในงานนี้ด้วย
<laughs> อ่ะ
จะมาโผล่ในงานนี้ก็เลยบอก มันมีให้กับ ทุกกลุ่มเลยนะครับ
อืม
หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้กับเรา อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าดูคอนเทนต์นี้แล้วรู้สึกอยากคอมเมนต์นะครับรู้สึกว่าได้อะไรหรือว่าได้ประโยชน์นะครับฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับวู้ดดี้กับซินดี้จะได้มีโอกาสไปอ่านและอ่านจริงๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคน